านเริ่มต้นยังไงก่อน หนึ่ง เช็คแบงก์ สอง หาช่าง สาม เขียนแบบ เขียนแบบเสร็จแล้วไปขออนุญาตปลูกสร้างที่เทศบาล รวบรวมเอกสารทั้งหมดแล้วไปส่งให้แบงก์นะครับ นี่คือขั้นตอนง่ายๆนะครับ เอกสารในการเช็คแบงก์นะครับ มีสลิป หก เดือนนะครับ ใบตรวจเครดิตบูโร ขอได้ที่ธนาคารแอปออมสินกรุงไทยกรุงเทพ ขอแบบ สองร้อย บาท จะได้รู้สกอร์ด้วยนะครับ ขอในแอปเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้นะครับ ไม่เกิน หนึ่ง วันนะครับ เอา สาม ตัวนี้ไปบอกแบงก์นะครับว่าอยากจะกู้สร้างบ้านบนพื้นที่ดินของตัวเอง หรือกู้ซื้อที่ดินเปล่าพร้อมปลูกสร้างบ้าน เขาก็จะบอกวงเงินไงว่าลูกค้ากู้ได้เท่าไหร่ แต่คราวนี้เราก็ไปหาช่างที่โดนใจที่ถูกใจให้ช่างเขาเขียนแบบบ้านให้นะครับ พอเขียนแบบบ้านเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปขอใบอนุญาตปลูกสร้างนะครับ เอาแบบบ้านสำเนาโฉนดนะครับ แล้วก็บัตรประชาชนยื่นที่เทศบาลหรืออบตนะครับ เพื่อที่จะได้ใบอนุญาตปลูกสร้างมา หลังจากนั้นนะครับ เราได้ใบอนุญาตแล้วใช่ป่ะ เราได้ช่างแล้วใช่ป่ะ คราวนี้เราก็ไปหาแบงก์ต่อเพื่อที่จะอนุมัติวงเงินออกมานะครับ แล้วก็ปลูกสร้างบ้านได้เลยนะครับ แบงก์เขาจ่ายเป็นงวดๆนะ ถ้าลูกค้ามีที่ดินอยู่แล้ว ได้ค่าที่ดิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าได้บ้านค่าบ้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่งงนะครับ ได้แค่หลักการเดียววันจดจำนองนะครับ แบงก์เขาจ่ายมาให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เราสามารถเอามาขึ้นโครงสร้างได้สบายๆเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินขึ้นโครงสร้างก็หาช่างที่เขาขึ้นโครงสร้างให้นะครับ มันก็สามารถที่จะไปกันต่อได้นั่นเองนะครับผม หลักการง่ายๆ เพียงเท่านี้เองนะครับผม เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ บอกว่ามีบ้านสักหลังหนึ่งนะครับ ศึกษาหาช่างให้ดีๆ แล้วคุณจะได้บ้านที่ต้องการแน่นอนครับ